คุยใน EP ที่ 2 นะคะ ในเรื่องของการแก้ไขรูปภาพในเว็บไซต์ 724 Friends กันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆเตรียมรูปภาพอะค่ะ ไปทำใน Over หรือว่า PicsArt ก็ได้นะคะ
ค่ะทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขในเว็บไซต์ 724 Friends กันนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่ ลิงก์ตรงอีเมลที่ทาง 724 ส่งมาให้ในอีเมลนะ ตรงนั้นจะเข้าง่ายกว่า ทีนี้พอเข้าไปในอีเมลแล้วเพื่อนๆก็กดลิงก์อันนั้นได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมาตรงหน้าควบคุมตรงนี้นะคะ นี่ให้เราไปตรงหน้า นะคะ ที่เขียนว่าหน้าหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เขียนว่าเพจนะคะ แล้วก็ไปตรง หน้าทั้งหมดตรงนี้นะคะ กดตรงหน้าทั้งหมด นี้เราจะมาแก้ไข หน้าแรกกันนะคะ ที่เขียนว่าหน้าแรกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขียนว่าแก้ไขก็กดคลิกตรงแก้ไข ทีนี้มาถึงตรงหน้าแรกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูนะ ตรงนี้ปกติเนี่ย จะเป็นชื่อของคนอื่น แต่พอดีอันนี้ฟ้าแก้เรียบร้อยแล้ว ของเพื่อนๆก็ จะเป็นข้อมูลของคนอื่นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราจะแก้เป็นของเราเอง ก็คือให้เรากดคลิกไปตรงนี้ได้เลยที่รูปนะ พอกดคลิกไปเลือกตรงรูปอะค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นกรอบให้เราแบบนี้นะ สีฟ้าๆนะคะ เลื่อนไปหน้าที่2 หน้าที่3 ทีนี้สมมติว่า เราจะไม่เอา สมมติว่าอันนี้เป็นของคนอื่นหมดนะ เราก็กดกากบาทลบ นะ กดคลิกก่อนนะ แล้วก็กดกากบาทลบออก นะคะ อัปโหลดรูปที่เราได้เตรียมไว้นะคะ สมมติจะเลือกรูปนี้นะคะ กด choose อันนี้ก็จะ ลองดูนะ เมื่อกี้เราเลือกมาแล้ว1รูปนะ ตรงนี้สังเกตดูเมื่อกี้มันเหลือ1ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเพิ่มเป็น2สไลด์ อันนี้คือสไลด์ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะ สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนรูป เราก็อัปโหลดรูปใหม่ แล้วก็หารูปที่เราต้องการลง เลือกรูปนี้ นะคะ ก็กด choose เห็นไหมคะ สไลด์ก็จะเพิ่มเป็น3อัน สังเกตว่ารูปเนี่ยมันจะไม่พอดี เวลาเราทำรูปอะ เราต้องดูต้นแบบของเขาอะค่ะ ว่าเขาใช้ขนาดเท่าไหร่ นี่เราไปตรงคลังสื่อนะคะ คลังสื่อก็คือที่เขาเคยอัปโหลดทั้งหมดอะ รูปทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราลองดูขนาดของรูปของเขาก็ได้ค่ะ ที่เขาเลือก เนี่ยตรงด้านขวาตัวเนี้ย ก็คือจะเป็นขนาด 1920 คูณ 640 พิกเซล นะคะ เราก็ไปทำรูปขนาดตามนี้เลยนะคะ อันนี้เลือกรูปใหม่ เมื่อกี้ สไลด์ ขอเลือกรูปนี้นะ แล้วก็ รูปนี้ไม่เอา โอเค 2 รูปนะคะ พอเราเลือกรูปได้แล้วเนี่ย เราก็กดเพิ่มไฟล์ไปยังคลังภาพตรงนี้นะคะ ก็กด ทีนี้พอเราเลือกรูปเรียบร้อยแล้ว 5 รูป โอเค เราเอาแค่ 4 สมมติอันนี้ไม่เอา ก็กากบาททิ้งลบออกไป รูปนี้ไม่เอา ก็จะเหลือ 3 สมมติเอาแค่ 3 เนาะ แล้วก็กดอัปเดตคลังรูปภาพ นะคะ โอเค นี้เรามาเลื่อนดูตรงนี้ โอเค หรือว่าเราจะกดดูก่อนตรงนี้ก็ได้ เพื่อจะไปดู หน้าเว็บไซต์ก่อนที่เราจะอัปเดตนะคะ นี้มาตรงหน้าเว็บละตัวอย่างนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย มันก็ดูอันนี้คือหน้าที่ 1 จะขึ้นแบบนี้นะ ก็เป็นชื่อเราใช่ไหมคะ หน้าที่ 2 หน้าที่ 2 อันนี้เราก็แก้แล้วเป็นชื่อเราแล้ว แล้วก็หน้าที่ 3 นะคะ แก้ไขแล้ว อัปเดตตรงนี้ค่ะ ปุ่มตรงนี้นี่คือหลังบ้านนะ ตอนนี้ยังอยู่หลังบ้านที่เราแก้กันเมื่อกี้ 3 รูปในสไลด์นะ ทีนี้โอเคได้ละ กดอัปเดตตรงนี้เลยค่ะ กดอัปเดต โอเค อันนี้คืออัปเดตเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือของจริงแล้วนะ ทีนี้เราก็กลับไปดู นี่คือหน้าบ้านแล้วละ จะเปลี่ยนแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนรูปภาพในเว็บไซต์ 724 กันนะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ